เอาละครับก็กลับมาพบกับ ASSASSIN'S Creed ODYSSEY กันต่อนะ ผมต้องบอกว่า ตอนนี้ผมกำลังติดเกมนี้มากเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปจัดการภารกิจกันต่อ พอดีไปมีโอกาสได้นั่งศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นต่างๆ หลายๆเทคนิคนะ ปรากฏว่าผมเนี่ย ยังทำอะไรแบบ
Let's go.
ยังไม่ครบอ่ะ เออ เออ อะไรวะ อะไรวะ ยังไม่ครบอีกเยอะมากนะครับ ก็คือเล่นแบบเลยตามเลยนะ
Come on.
ยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะมากที่เรายังเก็บไม่หมดนะฮะ ตอนนี้เพิ่งจะเลเวลเจ็ดนะครับ เลเวลยัง ยังไม่ค่อยอัพเท่าไหร่
Ella.
เหมือนจะไม่ค่อยปลอดภัยว่ะ
Move.
โอ้ย เข้าไปลุยซะหน่อยไหม ค่ายนี้อยู่ข้างหน้าพอดีเลย อืม รอบๆไม่น่ามีแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ เข้าไปลุยซะหน่อยไหม แหม ไหนๆมาละ อ่ะ ลงหน่อยสิจ๊ะ
There we
มันจะเห็นเราไหมวะ เออเออเออมีโอกาสเห็นเราวะ เดี๋ยวต้องลงฝั่งนี้นะครับ มีโอกาสจะเห็นพี่เลยน้อง มีอยู่สองตัว สามตัว อ้อมมาทางนี้หน่อยกัน ไอ้นี่หันหลังอยู่ น่าจะ น่าจะเป็นไปได้ที่ ที่มันจะตายก่อนเป็นตัวแรกนะครับ อุ้ย ไอ้นี่ด้วย เฮ้ย ไอ้ห่าละ หลบก่อน มานี่ ไอ้เหี้ยนี่มัน โอ้ยเดี๋ยว อื้อหือแม่งเอ้ยพลาด เมื่อกี้พลาดได้ไงวะ มันเห็นได้ไงวะ โอ้ยไม่โดน ไฟ เอาธนูมา ซัดหัวมัน เอ้ยลบ ได้อยู่ เลเวลไม่เยอะ ง่ายเลยอย่างนี้ อืม โอเค ได้ของด้วย อุ๊ย อีห่านี่มึงยิงกูทำไมเนี่ย อุ๊ย หมา อีหมาบ้า อือหือ เฮ้ย พอปีนปุ๊บไม่เห็นทันทีไอ้ไฟเอ้ย ไอ้นี่มันฉลาดน้อยนี่หว่า ลงก่อนลงก่อน อุ้ยไม่เห็นว่ะนี่แปลว่าเรา mark ไม่หมดนะครับ mark ไม่หมดทุกตัวนะ มันเลยมีปัญหา ไอ้พวกนี้มัน หาเรื่องดีจริงๆเดี๋ยวก่อน ซัดที่หัว ตาย อืมธนูมาแล้วธนูมาแล้วไหนไหน ตายซะ อืมให้มันรู้ อืมโอเค ก็สบายใจกันไป นะครับโดของมาให้หมด เป็นของตรูให้หมดเลยจังหวะนี้ โอ้ยของเพียบ อืมได้ของ ไอ้พวกนี้มันเป็นโจรเฝ้าของหรือเปล่าวะ ฆ่าให้หมด เคลียร์ mission เคลียร์ location นี้เรียบร้อยครับ สบายใจกันไป เดี๋ยวเรียกมาก่อน โอ้ยต้องมาที่ที่นี่แล้วว่าที่นี่เป็นที่ที่ ที่เรามาดูตอนนั้นน่ะแล้วเราก็ ทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย ใช่ป่าวะน่าจะใช่
That's what I'm looking for.
เจอแล้ว นี่คือที่เราต้องเข้ามานะครับ ดูซะก่อน บาน บานอีกแล้ว เราจะ mark ได้หมดไหมวะ บินสำรวจไปเรื่อยๆ เยอะมาก อ่ะค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันครับศัตรูบาน อื้อหือภารกิจนี้ บอกเลยว่าโชคโชนอีกแล้ว โอ้ย มีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอดูอาวุธหน่อย จริงๆเกมนี้ซื้ออาวุธได้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อสักทีนะครับ ยังไม่มีโอกาสและไม่มีเวลา จริงอยากใช้ชิ้นนี้มากเลย แต่ว่าเลเวลเจ็ดอีกแป๊บเดียวจะได้ใช้ละ แล้วก็ขอดูชุดเกราะหน่อยดิ อืม ใส่ของเลเวลเจ็ดไป อันนี้ได้แค่นี้ ดูรองเท้าดิ รองเท้าก็ได้แค่นี้ครับ โอเค อ่ะ เลเวลหก ผมว่ามันช่วยเรื่องเกราะเรื่องอะไรได้นะ โอ้โห แม่งอย่างกับอินทรีแดงนะครับ <laughs> เอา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 อะไรวะ อะไรวะ มาร์กมันไว้ด้วย เดี๋ยวแม่งเสือกโผล่มาตอนที่เราทำภารกิจ เอาละ เราจะค่อยๆเข้าไปแล้วนะ หาทางเข้าไปก่อน ค่อยว่ากันนะครับ
I should Fort Hierania is formidable. This must be where the Athenians keep their war chest. I should use Icarus to find what I need.
อื ม คือจะบอกว่า การป้องกันค่อนข้างแน่นหนานะครับ แน่นหนามากด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบเข้าไปแบบเนียนๆที่สุดเท่าที่เราจะเนียนได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ ไป เออ ลงมาก่อนดิ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่วิธี ใจเย็นๆครับ ศัตรูที่เรามาร์กไว้อยู่ไหนหมด นั่นมีคนเดินขึ้นมาหรือเปล่าวะ โอ้ยเพียบ เพียบเลย ไปหาละ มากันแล้วครับ เรานี่โด้ก่อนเลย มันจะเห็นเราไหม ไม่น่าเห็น ไม่น่าเห็นตอนนี้ เลเวลแปดด้วยฮะ เก่งชิบหาย มันจะเลี้ยวเข้ามาไหมวะ ไม่น่าเลี้ยว ลองดูดิ อืม ลูกกระจอก โอ้โห แม่งอย่างเทพ แล้วก็เก็บศพ เอาศพมากอง เขาเรียกว่าซ่อนศพนะครับ ตรงนู้นล่ะ มันหันหลังให้เราอยู่ โอเค คิดว่าน่าจะไปได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ อือหือ ชวนเป็นเพื่อนแม่งเลยไหม
Join my crew. Let me show you.
ชวนเข้าเรือแม่งเลยฮะ <laughs> เลเวลแปด อ่ะอ่ะมาอีกคนหนึ่งแล้ว เดี๋ยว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 อุ้ย อุ้ยเออเออฮะฮะ แต่ว่า ฆ่าแม่งเลยไหนๆมันก็เห็นละมานี่ อืม you stop กูเนี่ยนะจะ stop ไอ้บ้า เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ ล็อก แล้วชวนเป็นเพื่อน นี่ชวนเข้าแก๊งเลยฮะ อ่ะ
Join me and my crew.
ไปเลยไปอยู่
You're a sailor at heart, just like me.
นู่นเลยไปขึ้นเรือเป็นพวกกูนี่ ดีสุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เลเวลแปดอันนี้ก็อันนี้ก็น่าชวนเดี๋ยวก่อน มานี่ก่อน อืม
Sail with me and put this life behind you.
ด้วยความฉลาดของเรานะครับดึงเป็นพวกหมด ในนี้จะมีอะไรไหมวะเดี๋ยวก่อนดิ <gasps> นี่มันคลังสินค้าชัดๆ เก็บให้หมดเลย อย่าให้เหลืออะไรไว้ เล่นงานมาได้ปะวะเตลคิวเลย เอา สุดยอดครับ เนียนกิฟ ข้างบนเก็บหมดแล้วเหลือแต่ข้างล่างนะครับอุ้ยเข้าไปได้ปะวะ ไอห่าเข้าไม่ได้ อุ้ยเวรแล้วไอห่าแล้ว หัวหน้ามัน อาย เดี๋ยวก่อนให้แม่งหาไปก่อน เรานี่ขึ้นมานี่เลยครับ ขุมทรัพย์ของพวกมันเอาให้หมด ออกไปฆ่าตรงนี้ได้ไหมได้อยู่ ทำไมจะไม่ได้ มานี่ อืมดูท่าทางอ่อนแอครับต้องฆ่าทิ้ง เราจะเก็บคนที่ดูแข็งแรงไว้ครับ <laughs> อันนี้เลย ชีวิต ไอ้นั่นใครวะมีรูปหัวใจแทงอยู่ที่หน้าอก ไม่ได้หน้าอกสิครับหัวสิครับ เราเล่นงานไอ้หัวทองได้ป่าวะ ต้องลองดูวะ มันเลี้ยวไหม เดี๋ยวลองดูดิ ไม่มั่นใจว่าจะจัดการสเตลอุ้ย
There's a bounty on you. I'm here to collect.
ไม่เห็นหรอกไอ้ห่ามันมาได้ไงวะเลเวลเจ็ด
Out. Just let me kill you.
โอ้ยมันเห็นได้ไงวะ
She won't come back.
ตาย ตายซะ รีบไปเดี๋ยวปีนปีน
Danny? Oh, very brave!
มันตามไม่ทันหรอก เร็วด่วน มันไม่เห็นแล้วมันไม่เห็นแล้ว ไหวแค่นี้แม่งก็ไม่เห็น แน่ไม่เห็นแล้ว ไม่น่าพลาดเมื่อกี้ อุตส่าห์กระโดด stealth kill ที่ไหนได้เอาไม่อยู่ฮะ ไอเนี่ย ไม่ได้ stealth ไม่ได้เดี๋ยวก่อน มาแล้วมาแล้วกำลังยังไม่เลิกตามยังไม่เลิกตาม อ้าวหยุดมีอยู่ตัวเดียวก็ตายสิครับ อย่างนี้ก็ตายสิครับ มานี่เลย โดของ โอเค ไม่ธรรมดาเว้ย ที่นี่นี่แบบเป็นป้อมใหญ่เลยเนี่ยของเยอะมาก นี่หีบใหญ่ๆเยอะมาก บานแล้วครับทีนี้ แต่ต้องเล่นงานพวกมันให้หมด เพื่อความสบายใจและความชัวร์ครับ โอ้ยนี่แม่งไม่เลิกเดินเลย อุ้ย อือหือ เฮ้ย อือหือ มานี่มา มานี่มา เดินเข้ามาดู อืม ตายเงียบๆ ไม่มีใครรู้ ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่มันจะแข็งแกร่งปะวะ ลองดูดิ ไอ้นี่ดูแข็งแกร่งครับ รัดคอพอ อุ้ย มัน อุ้ย มันเก่งว่ะ ตายซะ ไม่ยอม ไม่ยอมก็ตายซะ เฮ้ เจอกระบวนท่าเข้าไป เฮ้ย ไปที่จุดมาร์กก่อนดีกว่า อยู่ไหนวะ อยู่นี่ไง ที่นี่แหละ
I should get the treasure and leave quietly.
เจอแล้ว เอ๊ะเท่
The Athenian soldiers won't be so eager to fight when they don't get paid.
โหห้องมันเยอะแล้วเนี่ย เสร็จไปอีกหนึ่ง quest นะฮะ โหมันขี่ม้าแล้วอ่ะ ไอ้นั่นมันขี่ม้าแล้วอ่ะ ไอ้นี่ ไอ้นี่อยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปข้ามไปก่อน บันไดก็มีครับ ง่ายๆ เราเป็นคนง่ายๆ ขึ้นบันได อุ้ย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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว หลบอยู่ตรงนี้แหละ ให้มันเดินมา ตรงนี้น่าจะเคลียร์หมดแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ มานี่มา มานี่ นี่ ปักคอ ปักคอ โอเค ปักคอเลย เก็บให้หมด ไหนๆก็จะครบแล้วนะครับ หีบสมบัติ โอ้ยข้างนอกมีปะวะ อ๋อไม่มีนะครับ โอ้ยอันนี้หีบเล็ก โอ้โห เรียบร้อยครับ เราต้องเผา อย่าลืมเผาอุปกรณ์ นี่ไหนๆเราเข้ามาแล้วเราก็ทำให้คอมพลีทเลย จุดสีม่วงคือจุดที่เราต้องเผานะครับ อ่ะ อ่ะ เอาไอ้ห่าไหนวะ เออ เอาเหี้ย ไม่ ไม่กูด้วย อื้อหือ เอาอีกแล้ว ไม่กูตลอดเวลา อืม ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ชีวิต อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันจะเห็นกู ไอ้นี่เลเวลแปดโคตรเก่งเลย ตอนนี้เหลือใครบ้างวะ ขอดูแป๊บนึง เลยโอ้ข้างนอก ข้างนอก โอเค ยังเผาไม่หมด นี่ตรงนี้ที่หนึ่ง อือหือ ได้ยินเสียงแล้ว เสียวหลังเลยฮะ เอาไหนวะ เอาตรงไหนอะ นี่เหรอ ลองดูดิ ใช่ไหม ไม่ใช่ เวละตรงไหนล่ะ เฮ้ย หาไม่เจอว่ะ เผาตรงไหนวะ ข้างในเหรอ ไม่มีนะ ทางเดิม เอ๊ะ หรือมี ก็ไม่ได้อะ เผาตรงไหน เผาตรงนี้ ไม่ได้ครับ ไอ้ห่าอยู่ตรงไหนวะ หรือว่ามีทางลับอีก แล้วตรูไม่รู้ เออนี่ไง ปะโท อยู่นี่ เอาละ อ่า เรียบร้อย ไปได้ ทำลายที ทำลายให้หมดฮะ เสียวไอ้ตัวหมีนี่บ้างเลย หมีมันตัวใหญ่มาก ตรงนี้อีกทีนึง เออ
It happens where it hurts.
ใกล้จะหมดละ อ่ะแล้วทางเข้าล่ะ ทางเข้าอยู่ไหนนี่ โดกัน โอ้โห เพียบ เพอร์เฟกต์และดีมาก ปันนี้ เอาไฟมา เผา ก่อนจะเผา เอาไปให้หมดก่อน เรานี่คือโจรที่แท้ที เอ้ย โจรที่แท้ทรูนะฮะ <laughs> เรียบร้อยแล้วก็ฆ่าหัวหน้ามันคือไอ้ตัวนั้นอยู่ตัวเดียวตัวสุดท้าย หวังว่ามันจะไม่เรียกใครมานะเฮ้ยเราถีบได้นี่หว่าไอ้ห่า เราถีบมันตกจากที่สูงได้เว้ยเดี๋ยวโชว์ skill ถีบให้ดูนะครับ พอดีเพิ่งอัพมาแล้วลืมใช้นะเนี่ย ล่อมันขึ้นมา ล่อมันขึ้นมาเฮ้ยทางนี้เว้ย มา ทำไมวะไอ้ห่าหลบมันมองไม่เห็นเราไง อืม ยังมองไม่เห็นเราเว้ย ไม่ได้วะ ทิป ทิปนี่ไอ้ฝ่ายเอ้ย เฮ้ยเอาแล้วมากูละ เฮ้ยลบ วางผิดด้วยไอ้เวน ล่วง เยสเคโอ้โคตรดี skill นี้แม่งโคตรเจ๋ง อุ้ยเฮียไม่โดนเลย เฮ้ยไม่โดนเลย มามามา เต็มตัวโดนทีบล่วงอีกแล้ว เยสเคโอ้แม่งโคตรดี ไอสัตว์แม่งดีมาก skill เนี้ยชอบเลยครับ complete สุดโอ้โหก็จะผ่านแต่ละภารกิจ เฮ้ยเอาเรื่องเลยเดี๋ยว ยังเผาไม่หมด ไอหาถ้าเปิดแล้วกูตายแน่ไม่ได้ไม่ได้ นี่ลงไปได้เหรอไม่ได้มั้ง อย่าเลย รีบไปจากที่นี่ดีกว่าเร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ แต่ภารกิจมันก็คอมพลีทแล้วนะ โอเครีบไป ยังจะห่วงของ <laughs> โอ้ยเฮี้ยเฮี้ยอะไรวะ เออ ภารกิจคอมพลีทแล้วนี่เราเข้าไปลุยเรียบร้อยเนี่ย ใช่ไหมขอดู quest หน่อยดิ เยสเคโอเคครับจบแล้วอีกหนึ่งภารกิจนะ อันนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้ ผมรู้สึกว่ามันมีทางไปใต้ดินทางนี้อยู่ ไอไอในในค่ายนี้อยู่นะ เมื่อกี้เห็นแวบๆแต่พยายามบินวนดูว่าไม่เจอว่ะ ไม่เห็นมีเลย โอ้ยนี่ไง เจอแล้ว ทางลงไปใต้ดิน เอาละ ไป ไปลุยกัน นี่ไง เอาละครับ จุดไฟ มืดมาก อืม
I should watch my step around here.
ยังมีคนมาหลบอยู่ข้างล่างนี่ไอ้พวกอู้งานหรือเปล่าวะ ขอสำรวจนิดนึงฮะ อ๋อ มันมาโผล่ตรงนี้นี่เอง เข้าใจละ ดับไฟก่อนเชฟแวบ
What?
What What
Something's out there.
ไม่เห็น โอ้โห แม่ง อะไรจะโง่ปานนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูดิมา
Nothing to worry about.
ฆ่าแม่งเลย เอ้า นี่ โอเค เก็บให้เรียบ เฮ้ย ไม่ เออ เผาซะ แค่เนี้ย ไม่มี โอเค ไม่เป็นไรครับผม ก็เคลียร์ป้อมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปหา leader แล้วก็ฆ่ามันซะกันดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวมาหาตอนคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ไปละ